สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับพอกันอีกแล้วพอกันคือเก่าละครับ ผมบ่าวลือจากอีสานบ้านสามพร้าว มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการจักตอกครับ มื้อนี้เฮาก็มาเตรียมตอกนะครับเนาะมาจักตอกไปทัดสาน กระติบข้าวละครับนี่ที่เฮา จักไว้ได้เครื่องนึงแล้วครับนี่ ขั้นแรกเฮาเฮาตัดไม้มามันก็สิเป็นไม้บงแบบนี้ครับนี่ไม้บง ป่องยาวแล้วครับนี่ วัดจากวัดจากนี้มานี่พอเฮาสิตัดไอ้ตรงคอออกนี่ก็ ได้ประมาณห้าสิบกว่านี่แหละครับท่อนนี่ เดี๋ยวเฮามาลองวัดกันครับ มันจะได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ได้สี่สิบ สี่สิบหกครับนี่ จากนี้แล้วครับนี่จากนี้มานี่เราก็จะตัดขอมันออกครับนี่ ได้สี่สิบหกครับสี่สิบหกนี่ก็เฮ็ดได้ครับนี่พอเป็นหยังครับแต่สี่สิบ ห้าสี่สิบนั่นก็ได้แล้วครับนี่ อันนี้ที่เฮาจักไว้กะ ห้าสิบสามครับนี่จากนี้มานี่ครับ เราก็สิมาจักไว้ครับเพราะว่า เราตัดไม้มาแล้วเราก็ ต้องจักไว้ครับจักเราไปตากแดดให้มันแห้งครับ เพราะว่าถ้าเรา บ่จักไว้จัก จักแล้วท่อนใดก็สานท่อนนั้นนี่ มันสิดำครับ ไอ้ที่มันเหลือนะครับเพราะว่าเราก็ตัดมาหลายเติบอยู่ครับตัดมาสี่ลำเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจักไว้ครับจัก จักเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้แหละครับนี่ไว้แล้วก็เฮาไปตากแดด มันก็สิบ่ดำครับพอเฮาจักเรียบร้อยเฮาไปตากแดดแล้วสิเก็บไว้เป็นเดือนเป็นหลายเดือนก็บ่ดำครับนี่ มันก็สีขาวแบบนี้ พอขาวมันก็เป็นตะเบิงครับเวลาเฮาไปสานนะครับบ่รู้ เฮาสิเอาไปสานกระติบขาวๆหรือไปเอากระติบขาวลายแบบนี้มันก็งามครับนี่เพราะว่ามันสีขาวเอาไปสานกระติบขาวลาย เอาไปย้อมสี มันก็กินง่ายครับสีก็สิกินง่าย มันก็ถือว่างามนะครับเนี่ยเอาไว้ตากแดดให้มัน แห้งครับแห้งแล้วเราก็สิเก็บไว้ จนกว่าเราสิเอามาใส่พู้นล่ะครับเราอยากเอามาใส่ยามใดเราก็เอามาใส่อันนี้ก็เป็นท่อนที่เรา ผ่าไว้เนาะครับเนาะเราผ่าไว้แล้วเราสิได้จัก จักกะเปิ้น เปิ้นหรือขนาดนี้นะครับนี่ขนาดของตอกนี่ครับก็แล้วแต่เฮามักนะครับเนาะเอา อันน้อยอันใหญ่ เพราะว่าอันน้อยมันก็สิ งามแดอันใหญ่ก็สิงามงามคือกันล่ะครับงามคนละแบบนี่เราก็เตรียมไว้นะครับนี่ ตอนนี้เฮาเฮายังบ่ได้ขูดเนาะครับเนาะยังบ่ได้ขูดยังบ่ได้เกาให้มันอ่อนเพียงแต่เฮาจักเตรียมไว้ซื่อๆ เตรียมไว้ว่า เอาไป ตากแดดเอาไปเฮ็ดให้มันแห้งครับ เพื่อสิได้ใช้ต่อไป ก่อนเฮาสิจักเฮาสินะเฮาก็มาเอาเอาเปลือกมันออกนะครับนี่เปลือกเปลือกสีเขียวๆนะครับนี่ เฮามาเอาเปลือกตัวนี้ออกครับนี่เฮาก็มา พาพาตัวนี้แหละครับเอานี้สอยสอยออกหรือว่าแล้วแต่คนครับบางคนก็สิขูดออกเนาะ ขูดให้เปลือกมันออกแต่ว่าขูดเฮาก็ทับทำไมมันหนาแบบนี้ครับนี่ไม้มันหนา ให้บะหมาแบบนี้เฮาก็พาเลยครับนี่พาเอาเปลือกมันออกมันสิง่ายกว่าขูดครับนี่ เพื่อเวลาเฮาไปย้อมเฮ็ด กองเขาไล่เฮาไปย้อมมันก็สิกินเนาะครับเนาะ สีที่เฮาย้อมมันก็สิกินเนื้อไม้ติดเนื้อไม้ทนติดโดนครับแต่ถ้าเฮาบ่ขูดเปลือกออกเอาไป เอามาจักเลยมันก็สิแข็งมันก็สิ สีบ่กินครับมันก็สิเป็นสีเขียวสีของของไม้นี่แหละครับนี่ ตัวนี้ครับสีมันที่บ่กินเราก็ต้อง ขูดออกขูดออกจากนั้นเราก็มาผ่าเราก็มาเอาขนาดว่าเราอยากได้ขนาดใดเดี๋ยว เราก็มาผ่าออกแบบนี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวก็ นี่ครับเราก็มาผ่าไปนี่แหละที่เราสิมาเอาขนาด นะครับนะ ผ่าพันมือครับเนาะเขาก็กัน กันเสียนไม้ครับ กันเสียนไม้พอเขาพาเขานั่นแล้วเขาก็มา ขูดจับนี่ครับเนี่ย เพราะว่าเขา เสียวให้มันได้ขนาดครับขนาดที่เขาต้องการ กับบ่น้อยบ่ใหญ่ครับเอาถือว่าพอดีครับความต้องการ เขาอยากได้ขนาดใดเนาะครับเนาะ นี่เขาก็มาผ่า ความอ่อนนี่เขาก็ เอาอ่อนอ่อนประมาณนึงแหละครับมันเวลาขูด ขูดตอกมันค่อยบ่ได้ขูดหลายครับนี่ ขนาดเปิ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จักให้เบิ่งพอคร่าวๆนะครับเนาะ แบบที่เราเฮ็ดไว้นะครับนี่ ก็ถือว่าไม้ ไม้บงรุ่นนี้ เหนียวครับนี่เพราะว่าบาง บางกอบางท่อนที่เอามานะครับเนาะบางกอที่เขาตัดมามันมันสิบ่เหนียวครับยาวก็จริงอยู่ครับยาว เกือบเมตรนึงก็มีครับแต่ว่ามันบ่เหนียวเวลาเฮามาบิดแบบนี้ครับนี่ เวลาเฮาสิม้วนหรือแบบนี้ มาบิดแบบนี้ครับ อันนี้ถือว่าเหนียวเลยครับนี่ บ่มีรายการขาดครับนี่ เห็นครับนี่ ดึงได้บิดบิดว่าขาด ถ้าว่าบางกอมันบ่เหนียวเนาะมันเถียเฮ็ดบ่ได้ครับเอามาพอเฮามาบิดแบบนี้ พอเวลาเฮาสิม้วนหรือเอามานี่มันก็ขาดไปเลยครับนี่ การใช้งานของแต่ละอย่างมันบ่คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเฮาก็มาจักต่อไปแล้วเนาะครับเนาะเพื่อสิให้ มันแล้วมันเสร็จ